สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tipmanee พยากรณ์ ในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักในช่วงเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับชาวลัคนาราศีมีน ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคมถึง สิบสอง เมษายน เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยนะคะ Four of Wands Four of Swords Nine of Swords Ten of Pentacles Two of Wands King of Pentacles Nine of Pentacles Queen of Cups Six of Pentacles The Wheel ค่ะ สำหรับความรักของชาวลัคนาราศีมีนในช่วงของเดือนกันยายน เหมือนตอนนี้คุณรู้สึก เหนื่อยล้าในความรักความสัมพันธ์ อยากหยุดนิ่ง ไม่อยากคิด ไม่อยากทำอะไรต่อแล้วในเรื่องของความรัก รู้สึกเจ็บ รู้สึกป่วย หรือบางทีคุณคิดได้ในความรักในความสัมพันธ์ ก็เลยทำให้คุณรู้สึกปลง รู้สึกปล่อยวาง และหันหน้ามาดูแลตัวเอง มาใส่ใจ อยากมีชีวิตที่มันดีขึ้น ก็เลย เหมือนมันเป็นความ ความชินชาเกิดขึ้นภายในจิตใจ ตัดสินใจได้ คิดได้ ที่ผ่านมาดูคุณมั่นคงนะ ในเรื่องของจิตใจ ในเรื่องของความรัก บางทีอาจจะเกี่ยวความรักที่มันมีในเรื่องของทรัพย์สิน ในเรื่องของ ในเรื่องของเงิน หรือมันเกี่ยวกับในเรื่องของ ตำแหน่ง ยศ หน้าที่การงาน หรืออะไรมันเป็นตัว ที่เข้ามาแล้วทำให้ความรักของคุณมัน มันเดินหน้าต่อไปไม่ได้ เหมือนเป็นตัวกำหนดหรือมาขัดแย้งในความรักในความสัมพันธ์ของคุณ ทำให้ตัวคุณแล้วก็คนรักต้อง ต้องห่างไกลกัน มันเป็นความรู้สึกเหมือน มันเป็นตัวกั้น ขวาง กีดกันความรักของคุณ ทำให้ คุณไม่ประสบผลสำเร็จในเรื่องของความรัก หรือชาวลัคนาราศีมีนทำให้ตัวคุณต้องรอ รอเวลา รอโอกาส รอ รอในเรื่องของการตัดสินใจจากคนรักอยู่ก็ได้ บางทีมันเหนื่อยนะ มันเหนื่อยกับการรอคอย มันท้อ จากสิ่งต่างๆ จากคนรอบข้าง มันเป็นเหมือน เหมือนแรงกดดัน เหมือนแรงกดดันที่ทำให้ชาวลัคนาราศีมีน ตัวคุณต้องสู้ แต่ถ้าสู้ไม่ไหวแล้วก็ต้องปล่อย ก็ต้องวาง ออกไป อาจจะมีใครบางคนที่เข้ามา King of Pentacles คนนี้เขาอาจจะดีกว่าคุณ เขามีในเรื่องของความพร้อม ความมั่นคง หรืออะไรก็ตาม ที่เขาดูเหนือกว่าคุณ หรือถ้ามองข้ามก็คือ คุณอาจจะเจอคนที่ เนี่ยสัมพันธ์กับไพ่ใบนี้ คือฐานะเขาดีกว่า เขามีความมั่นคงกว่า เขาร่ำรวยกว่า เขามีหน้ามีตาทางสังคมกว่า ก็เลยทำให้ตัวคุณดู ดูต่ำต้อย ดูด้อยค่า ไม่อาจจะเอื้อมไปหาเขา ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย พอตัวคุณแล้วดูว่าคุณเป็นแค่คนเล็กๆคนหนึ่ง แต่เขาทำไมเขาดูเพียบพร้อม ดูมีทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็เลยเป็นตัวกั้นขวางคุณ ไม่สามารถที่จะทำให้คุณเอื้อม เอื้อมไปเด็ดดอกฟ้าได้ ตัวคุณเศร้า เครียด กดดันในความรัก ทำไมต้องความรักเจอคนที่ใช่ เจอคนที่รักจริงๆ แต่มันก็ยังมีอุปสรรคมาขวางกั้นความรักของคุณ ไม่ให้คุณได้มาซึ่งคนรัก ก็เลยเป็นการรอ รอเวลา รออยู่กับตัวเอง บางทีการอยู่นิ่งๆ มันก็ทำให้คุณคิดได้ บางทีคุณปล่อยวาง ถ้าคิดว่ามันไม่ใช่ เขาคงไม่ใช่คู่เราแล้วแหละ คงไปกันไม่ได้ คงไปกันไม่รอด ด้วยอะไรหลายๆอย่าง มันแตกต่างกันเหลือเกิน คุณดูด้อยค่ามาก ก็ทำให้คุณคิดปล่อยวาง ละทิ้ง สละก็ได้ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ บางทีชาวลัคนาราศีมีน อาจจะเกี่ยวกับในเรื่องของการเดิน เดินทางหนี หนีออกไป หนี หนีความรัก ไม่อยากอยู่แล้ว รู้สึกว่าถ้ามันไปต่อไม่ได้ ก็ move on ดีกว่า ไม่อยากฝืนต่อไป ยิ่งฝืนยิ่งทุกข์ ยิ่งรัดตัวเอง ยิ่งแน่นเข้าไป มันจะยิ่งเป็นความทุกข์ เป็นความลำบาก เป็นความรักที่มัน มันไปต่อไม่ได้อะ เพราะฉะนั้นก็ตัดก็เคลียร์ดีกว่าในความรัก แต่ถ้าคนที่อยู่ในเรื่องของสถานะโสด สำหรับชาวลัคนาราศีมีน มีใครบางคนที่เดินทางเข้ามาเพื่อที่จะมาจีบคุณ นำสิ่งของมีค่ามาเพื่อจะมาบอกรักคุณ เป็นคนที่เดินทางมาจากแดนไกลทางไกล เขาเป็นคนที่ดูดีดูมีเสน่ห์มาก ดูมีหน้าที่การงาน ถ้าเป็นผู้ชายก็ดูดี มีตำแหน่งหน้าที่การงาน ถือว่าหล่อ เป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงสวย ดูมั่นคง เขานำความรัก ความห่วงใย ความผูกพัน เขาจะนำแต่สิ่งดีๆมาให้กับคุณ หรือเขาจะมาช่วยมาสนับสนุนคุณในเรื่องของความรัก เขาดูแล้ว ดูแล้ว ตัวเขาจริงจัง แล้วก็มั่นคงกับตัวคุณ เข้ามาแบบสง่างาม เขาดูดี เขาดูพร้อมมาก ตัวคุณดูมั่นคงขึ้น ดูแข็งแกร่งขึ้น แล้วก็ดู ดูจะรักตัวเองมากขึ้น พอที่จะมีในเรื่องของความรัก แล้วก็เริ่มต้นความสัมพันธ์ไปกับเขา ดูวิว อาจจะมีการ ได้พบได้เจอกัน เป็นความรักที่ถูกจัดสรรถูกเลือกมาแล้ว ที่ตัวคุณและเขาจะได้พบกัน จากในอดีตที่ผ่านมา ที่คุณเลือกไม่ได้ที่มันเป็นความทุกข์แต่ต่อจากเนี้ยคุณจะได้พบได้เจอคนดีๆไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายต่างคนต่างจะได้พบกัน แล้วก็จะนำแต่สิ่งดีๆเรื่องราวดีๆที่มีให้กัน มันเป็นความสุขความห่วงใย ความห่วงแหนความผูกพันความอยากช่วยเหลือ เป็น เป็นทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ อยากตอบแทน อยากมีกันและกันใน ในทุกวัน ทั้งคนที่โสดแล้วก็คนที่ไม่ชัดเจนที่ move on ออกมาแล้วนะคะในความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีมีน กงล้อแห่งโชคชะตาลิขิตนำพาให้ตัวคุณและเขาได้มาพบกันให้ถูกในเรื่องของจังหวะเวลาสถานที่ต่างๆมันเป็นเหมือนนิมิตหมายที่ดีสำหรับความรักที่จะเริ่มต้นที่จะก้าวต่อไป ในความรู้สึก อาจจะเกี่ยวกับการอธิษฐานการทำบุญคุณชอบทำบุญนะลัคนาราศีมีน คุณเป็นคนจิตใจดีอ่อนไหวอ่อนโยน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คนมักจะทำบุญ การทำบุญโดยที่แบบไม่ได้วางแผนไม่ได้คิดล่วงหน้าวันนี้คิดอยากไปก็ไปเอ๊ะวันนี้เดินผ่านไปเห็นอะไรก็ทำบุญก็แจกจ่าย มันเกิดจากการ ผล ที่มันแสดงออกมา สิ่งต่างๆที่คุณได้พบคนดี โดยบังเอิญโดยที่ไม่คิดไม่ฝันว่าจะเจอคุณก็เจอ มันเป็นความมันเป็นความสุขที่เกิดขึ้นภายในจิตใจ เกิดจากการที่คุณ เป็นคนดีการที่คุณรู้จักทำบุญสุนทานการที่คุณรู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มันเป็นผลมันเป็นกรรมดีของชาวลัคนา ราศีมีนที่คุณได้ได้ทำมาอย่างต่อเนื่องทั้งชีวิตของคุณเพราะฉะนั้นช่วงนี้ถือว่า เป็นช่วงที่ดีๆ เป็นจังหวะที่ดี เป็นโชคชะตาที่กำหนดฟ้าลิขิตเปิดทางให้ตัวคุณได้พบได้เจอ คนที่เข้ามานอกจากรักแล้วเหมือนเขาเข้ามาเหมือนเป็นกัลยาณมิตรเหมือนเป็นคู่บารมีเหมือนเป็นคู่ที่อุปถัมภ์ค้ำชูให้ตัวลัคนาราศีมีนของคุณเองเจ้าตัวของคุณ สุขสมหวังมีความสุข ในเรื่องของความรัก จะได้สมหวังสักทีนะ ขอไพ่ช่วยแนะนำเพิ่มเติมให้อยากจะบอกอะไรไหม Ten of Wands Page of Pentacles Two of Cups มา มาจริง Two of Cups คู่ที่ใช่ คนที่ตามหา หรือไม่ตามหาก็ได้ เขาจะเข้ามาโดยอัตโนมัติ เกิดจากผลบุญที่คุณทำ มันเป็นช่วงที่จังหวะฟ้าประทานพร กงล้อแห่งโชคชะตาลิขิตชักนำ ให้ตัวคุณและเขาได้พบเจอกัน เจอกันด้วยความรักความผูกพัน แค่มองตาก็รู้ใจ เป็นคนที่ศีลเสมอกัน เป็นคนที่นำความรักสิ่งดีๆมาให้กัน ที่มันเต็มไปด้วยหัวใจ ไม่ได้เข้ามาเพื่อที่จะหวังผลประโยชน์หรืออะไร แต่ทั้งสองคนเจอกันด้วย ด้วยหัวใจ ด้วยหัวใจที่มีให้กัน อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยมากกว่า เดินทางมา แต่เขาเก่ง เขาขยัน เขาทำมาหากิน เขาจะมีอะไรบางอย่าง หรือมากกว่า สองอย่าง สามอย่าง มีของมามอบให้กับคุณ เป็นคนที่สู้ชีวิตเหมือนกัน ความรักที่ดี เหนื่อยไหม เหนื่อย แต่ก็รัก แล้วก็มั่นคง เดินทางมา เพื่อที่จะรัก คนรักของคุณ เขาเป็นใครกัน ขอดูคนรักให้นะ เขาเป็นใคร The Emperor Seven of Cups Page of Pentacles มาอีกแล้ว เป็นคนที่อายุเยอะมากกว่าคุณก็ได้ รวมถึงชาวต่างชาติ The Emperor เป็นคนที่มีในเรื่องของยศตำแหน่ง เป็นคนรวยอ่ะ เป็นเศรษฐี ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เขารวยเต็มที่ เขาจัดหนัก เขาใส่เปย์มาก แล้วก็เป็นที่คน คนอายุเยอะ รวมถึงชาวต่างชาติ เขาพร้อมที่จะมอบ ที่จะรัก อะไรก็ตามที่คุณต้องการ เขาพร้อมเปย์คุณทุกสิ่งทุกอย่าง ในความรัก ในความสัมพันธ์ รถบ้านที่ดิน สิ่งของมีค่าต่างๆ ที่คุณต้องการ ที่คุณปรารถนา เขาสามารถที่จะให้คุณได้ในทุกๆสิ่ง ในทุกๆอย่าง ขอแค่คุณรักเขา ขอแค่คุณเป็นแฟน ขอแค่คุณมาอยู่ มาใช้ชีวิตกับเขา อีกคนเป็นเด็ก อายุน้อยมากกว่า แต่คนนี้ก็มั่นคงเหมือนกัน คนนี้สู้ชีวิต คนนี้ขยันขันแข็ง และเขาก็ดูมั่นคง หนักแน่นในความรักในความสัมพันธ์ ถึงเขาจะอายุน้อย แต่เขาจริงใจ และเขาสู้ เขามั่นคง เขาก็มีสิ่งของมามอบให้กับคุณเหมือนกัน มาเป็นของแทนใจให้กัน มาเป็นของแลก มาเป็นของมั่นหมายก็ได้ เกี่ยวกับชาวลัคนาราศีพฤษภกันมังกรนะคะ แล้วก็มีชาวลัคนาราศีกรกฎมีพิจิกด้วยนะ ในความรักในความสัมพันธ์ เจอแล้ว ได้แหละ เป็นโอกาส เป็นโชคชะตา ที่ถูกลิขิตจัดสรรมา ช่วงนี้ความรักเปิด ดวงเปิดนะ สำหรับชาวลัคนาราศีมีน สู้ๆต่อไปนะคะ สุดท้ายแล้วขอฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้รับชมรับฟังคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ